ฮะเนี่ยฮะนี่คือไก่ที่ขี้ไม่ออกหรือขี้ต๊อกฮะนี่ผมมีวิธีรักษาฮะ เนี่ยฮะ อุปกรณ์ฮะง่ายๆฮะมีสลิง แล้วก็น้ำเปล่า เนี่ยฮะแล้วก็ดูดน้ำใส่สลิงเข้าไปแล้วก็ ฉีดฮะฉีดเข้าไปในตูดไก่เลยฉีดอย่างนี้นะฮะฉีดเข้าไปเรื่อยๆครับน้ำจะทำให้ขี้มันนุ่มฮะแล้วขี้ก็จะออกมาฮะเราก็ฉีดไปเรื่อยๆฮะ ฉีดไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งฮะเนี่ยฮะ นี่ก็ฉีดฉีดไปเรื่อยฮะขี้ก็เริ่มออกแล้วขี้เริ่มนุ่มขี้เริ่มแบบ จะออกจากตูดแล้วฮะเนี่ยฮะเราก็ฉีดฉีดลงไปฮะเนี่ยฮะขี้พุ่งออกมาแล้วฮะอย่าปล่อยไว้นะฮะเดี๋ยวไก่จะป่วยฮะเนี่ยฮะฉีดฉีดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าขี้จะออกนี่คือขี้ที่ออกเยอะแล้วนะฮะขี้ที่ออกเยอะแล้วไก่ก็จะหมดปัญหาเรื่องขี้ต๊อกฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามผมด้วยครับผมมีคลิปสาระดีๆเกี่ยวกับไก่ชน ให้ดูครับขอบคุณครับ